ในยุคที่อุตสาหกรรมและธุรกิจมีการแข่งขันสูงและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ต้นทุนด้านพลังงานซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจ จึงเป็นทางออกที่บรรดาผู้ประกอบการต่างให้ความสำคัญ แต่จะลดใช้พลังงานด้านใดลงได้บ้าง จะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่กระทบต่อส่วนอื่นๆ หากจำเป็นต้องลงทุนเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ทันสมัยจะคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่ ใครจะรับประกันว่าประหยัดพลังงานได้จริง ให้บริษัทจัดการพลังงานหรือ ESCO เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้การใช้พลังงานในสถานประกอบการเกิดประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับบริษัทพาสทินาจำกัด ที่ได้ใช้บริการ ESCO เป็นตัวช่วยด้านประหยัดพลังงาน
บริษัทของเราคือบริษัทพาสติน่าปัจจุบันมีอยู่ สาม สาขานะครับ คือที่พระรามสอง แล้วก็ที่เทียนทะเลทำธุรกิจขึ้นรูปชิ้นงานเป็นพลาสติกครับ กระบวนการก็มีทั้งกระบวนการฉีด กระบวนการเป่า แล้วก็กระบวนการของการ thermoforming ครับ ชิ้นงานก็จะเป็นลักษณะของชิ้นงานที่ใช้ในครัวเรือนครับผม รวมถึง packaging ด้วยลูกค้าเราจะมี สอง กลุ่มก็คือลูกค้าในประเทศ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสินค้าในประเทศก็คือ Tesco Lotus เซเว่น อีเลฟเว่น Unilever ครับ ส่วนต่างประเทศเราส่งออกตลาดใหญ่ก็จะอยู่ที่อเมริกาแล้วก็อยู่ที่ยุโรปครับ พลังงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทั้งที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็พลังงานทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ก็ถูกใช้อยู่ในกระบวนการผลิต แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ออฟฟิศครับ ในในธุรกิจของแต่ละที่เนี่ยต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วเราก็พยายามลดต้นทุนในส่วนนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน แล้วก็นโยบายหนึ่งก็คือเรื่องของการลดพลังงานการใช้ไฟฟ้า แต่ว่าในภายหลังเนี่ยเราก็มาเจอกับทาง Smart Energy Saving ในเรื่องของการลดพลังงานไฟฟ้าในกระบวนการผลิตนะครับ
โดยที่เราได้นำเสนอโครงการเนี่ยผ่านผู้บริหารระดับสูงของพาสทิน่า ซึ่งเราก็ได้เข้ามา present โครงการว่าในระบบ ESCO หรือรูปแบบ ESCO เนี่ย ทางพาสทิน่าเองเนี่ยชอบนะฮะโครงการนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งจากการนำเสนอโครงการนี้เนี่ย ทางทางเราเองก็เสนอพร้อมกับกองทุน ESCO Fund นะครับซึ่งทางผู้บริหารก็ได้แจ้งเราว่าจริงๆแล้วทางพาสทิน่าเองเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเองก็ทำไปตามสิ่งที่ตัวเองมีมีกำลังความสามารถ เราเองก็เข้ามาทำการ walk through audit นะครับเพื่อสำรวจ ซึ่งโรงงานพาสติน่าเนี่ยมีทั้งหมดสองโรงนะครับโรงงานแรกเนี่ยอยู่ที่หัวกระบือ โรงงานที่สองอยู่ที่วัดกำแพง เราก็ส่งทีมวิศวกรเนี่ยเข้ามาสำรวจนะทั้งสองโรงงานแล้วก็พบว่าโอ้โหมีมาตรการที่สามารถนำเสนอได้หลากหลายมากเลย นะครับซึ่งสรุปในภาพรวมเนี่ยเราก็สามารถนำเสนอทั้งหมดห้ามาตรการด้วยกัน
บริษัทจัดการพลังงาน Energy Service Company ESCO เป็นธุรกิจที่ให้บริการในด้านการอนุรักษ์พลังงานที่ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่การให้คำปรึกษา การเสนอโครงการ การบริหารโครงการ การออกแบบทางวิศวกรรม วิเคราะห์การใช้พลังงาน ติดตั้งอุปกรณ์ และดำเนินงานสำหรับโครงการอนุรักษ์พลังงาน การจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับโครงการด้านพลังงานเป็นต้น โดยบริการของ ESCO จะต้องมีสัญญารับประกันผลการดำเนินงานที่มีกระบวนการตรวจวัดและพิสูจน์ผลการดำเนินการอย่างชัดเจน
ในส่วนของเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราเลือกรูปแบบการลงทุนใช้ลักษณะของ Guarantee Saving
การลงทุนในรูปแบบ Guarantee Saving คือผู้รับบริการเป็นผู้ลงทุน โดยมี ESCO ทำสัญญาพลังงานรับประกันผลประหยัดให้ ถ้าหากผลประหยัดที่ได้ต่ำกว่าที่ระบุไว้ในสัญญา ESCO จะเป็นผู้ชดเชยส่วนที่ขาดให้
นอกจากในส่วนเรื่องของแผนที่ชัดเจนแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความการรับประกัน และการรับประกันเนี่ยไม่ได้เกิดจาก การรับประกันด้วยตัวเองแต่ว่าให้ third party เนี่ยเป็นผู้เข้ามาตรวจสอบ
สัญญาพลังงานหรือ อี พี ซี นะครับทางบริษัท Smart Energy Saving จำกัดเนี่ยเราก็ได้นำเสนอให้กับทางบริษัทพาสทิน่า ในในรูปแบบที่เรียกว่า Saving Rate Guarantee นะครับโดยที่ถ้า ผลประหยัดที่เป็นเป้าหมายจากการสำรวจเนี่ยนะครับ ในทางปฏิบัตินะเมื่อติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยเกิดมีการสรุปผลว่าผลประหยัดไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ นะทางบริษัทสมาร์ทเองก็จะมีการชดเชยผลประหยัดที่ขาดหายไปให้กับทางพาสทิน่า
มาตรการหุ้มฉนวนฮีเตอร์ เครื่องฉีดพลาสติกเทคโนโลยี Ceramic Fiber Insulation
เครื่องฉีดเนี่ยจะต้องให้ความร้อนตลอดเวลาแล้วก็ที่สม่ำเสมอการให้การหุ้มฉนวนเนี่ยก็เป็นการรักษาความร้อนไม่ให้กระสุนเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
มาตรการติดตั้ง Energy Saving Voltage Regulator เทคโนโลยี Voltage Regulator
อันนี้เป็นอย่างหนึ่งก็คือทาง Smart Energy เนี่ยเข้ามาแล้วก็โชว์ความเชี่ยวชาญว่าพลังงานที่เกินความจำเป็นนะครับที่เกินสามร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย ทาง Smart Energy แนะนำว่าให้ติดตัว Volt Regulator ไว้เพื่อให้เราเนี่ยประหยัดในส่วนที่ต้องเสียเปล่าตรงนี้ไปครับ
มาตรการติดตั้ง Energy Saving Voltage Regulator อุปกรณ์ปรับแรงดันไฟฟ้า ให้เหมาะสมกับมาตรฐานพิกัดแรงดันของเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้ประหยัดพลังงานได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรการใช้หลอดประหยัดไฟ แอล อี ดี
ไฟเนี่ยจะใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในที่ที่ลักษณะใช้ แอล อี ดี เนี่ยนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้น
หลอด แอล อี ดี เป็นหลอดไฟที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถช่วยประหยัดไฟได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรการใช้หลอดประหยัดไฟ ที ห้า
หลอด ที ไฟว์ เนี่ยเอามาใช้ในส่วนของตัวออฟฟิศหนึ่งก็คือได้ค่าความสว่างที่มากขึ้น แล้วก็สองประหยัดพลังงานเนื่องจากตัว ที ไฟว์ เองเนี่ยใช้บัลลาสที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็ไม่เกิดความร้อนภายในออฟฟิศแล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์มากนะครับ
มาตรการติดตั้ง Evaporative Cooling System
มีการติดตั้งตัว ทำความเย็นหน้าคอมเพรสเซอร์แอร์ภายนอกอาคารเพื่อลดอุณหภูมิของอากาศที่จะเข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับ
มาตรการติดตั้ง Evaporative Cooling System อุปกรณ์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องปรับอากาศ โดยหลักการลดอุณหภูมิอากาศที่ใช้ระบายความร้อนชุด Condensing ซึ่งทำให้ช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมทั้ง ห้า มาตรการแล้ว ทางบริษัทพาสทิน่าจำกัด สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้กว่า สองแสนเก้าหมื่น กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อปี ด้วยเงินลงทุนเกือบ สามล้านสี่แสน บาท ซึ่งสามารถคืนทุนได้ภายใน สามปีสี่เดือน
ผลประหยัดในตอนแรกเนี่ยที่เราประมาณการไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทต่อเดือน แต่หลังจากที่เราทำไปจริงๆเนี่ยผลออกมาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ซึ่งมากกว่าเป้าที่เรา ตั้งไว้ ซึ่งสร้างความพอใจให้กับฝ่ายบริหาร แล้วก็แน่นอนว่ามันทำให้บริษัทมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นด้วยครับ
และเพื่อให้การอนุรักษ์พลังงานของภาคเอกชนอื่นๆ ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกับบริษัทพาสทิน่าจำกัดในส่วนของภาครัฐ ได้ดำเนินการส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน โดยใช้กลไกบริษัทจัดการพลังงานให้มีความแพร่หลาย โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน หรือพอพอกระทรวงพลังงาน ร่วมกับสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยยังคงดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการอนุรักษ์พลังงาน ด้วยกลไกบริษัทจัดการพลังงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนโดยได้จัดตั้ง ESCO Information Center เพื่อเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างผู้ประกอบการ แหล่งเงินทุน และบริษัทจัดการพลังงาน การจัดสัมมนาผ่านกิจกรรม Thailand ESCO Fair และจัดกิจกรรม ESCO Business Matching ในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และภูมิภาค เพื่อให้ความรู้และให้ทุกฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อมูล รวมทั้งเพื่อให้สถานประกอบการ สามารถเลือกใช้บริการ ESCO ได้ตรงตามความต้องการ พัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรภายในโครงการมาโดยตลอด ด้วยการจัดการสัมมนา การฝึกอบรม การศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศเป็นต้น รวมทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับทางสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทย แหล่งรวม ESCO มืออาชีพสำหรับสถานประกอบการอีกด้วย นอกจากนี้ พอพอยังได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการลงทุนด้านการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน ESCO Fund ขึ้น เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนการลงทุนด้านการอนุรักษ์พลังงานให้กับผู้ประกอบการหรือบริษัท ESCO นอกเหนือจากแหล่งเงินทุนธนาคารทั่วไปให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยง่ายอีกด้วย
เนื่องจากว่า ESCO เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจว่า ESCO เนี่ยจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยลดเรื่องของต้นทุนพลังงานได้ นอกจากนี้ทาง ESCO เองเนี่ยยังมีการจัดหาแหล่งเงินทุนที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของเงินลงทุนในส่วนนี้ ซึ่งเราเองเนี่ยเอาเงินลงทุนไปสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านอื่นได้ด้วยครับ
รับประกันผลประหยัด ลดความเสี่ยงในการลงทุน ตรวจวัดพิสูจน์ผลด้วยมาตรฐานสากล สามารถจัดหาแหล่งเงินทุน ESCO บริษัทจัดการพลังงาน ลดความเสี่ยง รับประกันผลประหยัด สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ ESCO ESCO Information Center